เข้ามาหลายๆครับผมเข้ามาเลยครับผมมาแล้วก็อย่าลืมแวะที่บูธของเอ่อเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยครับมื้อนี้เดินทางควบคู่กันมาหาพี่หาน้องครับ
มาแม่พอยศ
กระตือน
เอาก็ตื่น
เอา
อ่ะทักทายพี่น้องนะครับ ทางอำเภอภูสิงห์นะครับ
ทาง
จังหวัด
สี
สีเกตค่ะ
ศรีสะเกษมีจักอำเภอเอาขันมาจากของเป็นคนจังหวัดศรีเกษเอา
เอ่อ
จากอำเภอละแม่
นะ
อันแม่พ่อแม่นเด้หนูถามว่า
อ่า
จังหวัดศรี
ศรีสะเกษมันมีจากอำเภอจ้า
I am มือตึก
สองสอง
สอง
สองสองงวดเนี่ย
อาพี่น้องอยู่ภายรอบนอกเด้อครับตอนนี้ครับมาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งหลังครับทั้งข้างนี่ก็ยังว่างครับผมมุมข้างๆนี้ยังว่างอยู่ครับผมสำหรับ เอฟ ซี ครับผมที่อยากถ่ายรูปรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้น้องร้องเพลงก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะมีเวลาให้น้องอยู่กับ เอฟ ซี ได้ถ่ายรูปกับ เอฟ ซี ครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจครับอีกหนึ่งศิลปินครับ
มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์จากทีมงานผู้จัดนะครับ
เชิญครับ
อันนี้ผมจะอ่านตามที่เขียนมานะครับผู้หญิงอ่านหลักเพราะอ่านไม่ออก
หลากอ่านโม
เพื่อนเขียนงามผล ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักครู่นะครับ น้องนันทยาบุตรเคียนนะครับ เก็บกระเป๋าได้นะครับ เก็บกระเป๋าได้ บอกว่าแล้วก็เขียนต่อมาบอกว่าของนางสาวนพมาศวงศาเนานะครับให้ไปรับอยู่ที่ด้านข้างนะครับ
อืม อืม
อยู่ที่ประตูทางเข้านะครับถ้าเจ้าของนะครับ น่าจะเป็นของคุณนพมาศนะครับ ที่หายนะครับ น้องนันทยาเป็นคนเก็บได้แม่นบ่หลง
อ่าคุณนพมาศอยู่ไหมอ่ามาติดต่อกับน้องด้วย
จ้า
เออเอาไปที่ประตูทางเข้านะครับขอบคุณ
เอ
พี่น้องคือมาตะเวนเดี๋ยวบริเอา
ครับบ่มาจากไหนเนาะเพิ่นมาถ่ายพี่น้องเพิ่นเนาะ
ฮักอายสำฟ้าแค่เป็นหน้าบอกน้องให้อุ่นฮักอายที่สุดแต่ว่าน้องทนเหตุบ่ลงสเปคน้องทักยิ้มตาฮักจมูกก็คมแต่น้องต้องตั้งใจปลงอย่ามีฝุ่นอยู่ในใจเป็นเกียรติน้องทักที่ได้หัวจากในดามเลอชอบคิดฮอดตลอดแต่ฮักเฮาเป็นไปบ่ได้หากอยู่แต่ว่าหนูมีคนข้างกาย ขอโทษอ้ายหลายๆที่ชาตินี้บ่แม่นของเฮา หักอายหลายอยู่แต่ว่าหนูก็มีผัวแล้วมันบ่แม่นแนวบ่อยากให้ไผต้องมีน้ำตา หักอายหลายเด้อแต่ว่าเธอมันผิดเวลาโชคดีเด้อที่รักษาเฮาเจอกันซาเกินไป ก็จังไว้มีโอกาสพุ่นละเด้อจังมาพอกันใหม่ฮักอายหลายเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้น้องยิ้มเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้น้องเฮ็ดบ่ได้แต่ใจอายบ่ต้องฝืนชาตินี้เฮายืนเคียงคนละมองขอโทษที่น้องยิ้มเขาบ่ได้ถึงฮักอายหลายก็บ่สู้ฮักอายคักอยู่แต่หนูมีผัวแล้วเออ หักอายหลายอยู่แต่ว่าหนูก็มีผัวแล้วมันบ่แม่นแนวบ่อยากให้ไผต้องมีน้ำตา หักอายหลายเด้อแต่ว่าเธอมันผิดเวลาโชคดีเด้อที่รักษาเฮาเจอกันซาเกินไป ก็จังไว้มีโอกาสพุ่นละเด้อจังมาพอกันใหม่ฮักอายหลายเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้น้องยิ้มเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้น้องเฮ็ดบ่ได้แต่ใจอายบ่ต้องฝืนชาตินี้เฮายืนที่คนละมองขอโทษที่น้องยิ้มเขาบ่ได้ถึงฮักอายหลายก็บ่สู้ฮักอายคักอยู่ แต่หนูมี ผัวแล้วเออ
มาให้กำลังใจกันหลายๆค่ะมื้อนี้อยู่ที่ว่าการอำเภอภูสิงห์ค่ะ
เก็บก่อนเด้อจ้าแม่
เพิ่งสีสอบมือนี้มือแรกนะครับเราไปงานทุกวันนะครับไม่มีเวลาที่จะหยุดพักซ้อมเพราะฉะนั้นก็เลยถือโอกาสเอาช่วง เชียงเศร้าช่วงเวลาพาเพลิน
ยังบ่แรงจะมาพอกัน
แม่ยังมือแรกจะมาพอกันเพราะฉะนั้นพี่น้องไปบ้านไหนกันเล่นแต่
ยังแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วแต่
แต่
เออรับให้ได้ไหมเนาะ
แต่ผู้ร้องแต่ผู้ร้องจะเปิดโทรศัพท์แล้ว
ฮักอายสฟ้าฮักแขนที่หาบอกน้องให้หยุดฮักอายที่สุดแต่ว่าน้องทนเทบ่ลงสเปกน้องฮักยิ้มตาฮักจมูกก็คมแต่น้องต้องตัดใจปลงยังมีคนอยู่ในใจ คนเขียนน้องฮักที่ได้หัวจากที่น้ำเลอชอบคิดฮอดตลอดแต่ฮักเขาเป็นไป บ่ได้หากอยู่แต่ว่าหนูมีคนข้างกายต้องขอโทษอายหลายๆที่ชาตินี้บ่แม่นของเฮา ฮักอายหลายอยู่แต่ว่าหนูก็มีผัวแล้วมันบ่แม่นแนวบ่อยากให้ไผต้องมีน้ำตา ฮักอายหลายเด้อแต่ว่าเธอมาทิ้งเวลาโชคดีเด้อที่รักจ๋าเฮาเจอกันซาเกินไป กะจังไว้มีโอกาสพุ่นละเด้อจังมาพอกันไหมฮักอายหลายเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้น้องทิมเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เอ้ยน้องเฮ็ดบ่ได้แต่ใจอายบ่ต้องฝืนชาตินี้เฮายืนผิดคนละมองขอโทษที่น้องทิมเขาบ่ได้ถึงฮักอายหลายก็บ่สู้ฮักอายคักอยู่แต่หนูมีผัวแล้วเออ ฮักอายหลายอยู่แต่ว่าหนูก็มีผัวแล้วมันบ่แม่นแนวบ่อยากให้ไผต้องมีน้ำตา ฮักอายหลายเด้อแต่ว่าเธอมาทิ้งเวลาโชคดีเด้อที่รักจ๋าเฮาเจอกันซาเกินไป กะจังไม่มีโอกาสพุ่นละเด้อจังมาพอกันไหมฮักอายหลายเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้น้องทิมเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ไอ้น้องเฮ็ดบ่ ได้จังใดอายบ่ต้องฝืนสั่งที่หอยืนผิดคนละมองขอโทษที่น้องทิ้งเขาบ่ได้ถึงหักไอหลายก็บ่สู้หักอายคักอยู่ แต่หนูมีผัวแล้วเออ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 
ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ขอบคุณค่ะ